ขอบสนามหามาเล่า อัปเดตวงการฟุตบอลที่มาทุกวันโดยท่านไม่ต้องอ่าน อนาคตไม่มีวันแน่นอน อาซาไม่ปิดโอกาสย้ายทีม เอเดนอาซา playmaker คนสำคัญของเชลซีสโมสรจ่าฝูงแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเปิดมาแย้มปากบอกว่าตนเนี่ยพร้อมที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวเองในการย้ายออกจากถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ในอนาคตนี้ครับ นับตั้งแต่ย้ายมาจากลิวในช่วงซัมเมอร์ปี 2012 นะครับ อาซาก็กลายเป็นขุนพลสำคัญกำลังหลักของทัพสิงห์บลูมาโดยตลอด และในฤดูกาลนี้ครับ เจ้าตัวก็ยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกระเทียมดอง โดยลงเล่นให้ทีมไปแล้วรวมทุกรายการ 44 นัด ซัดไป 17 ประตู กันนั้นครับดาวเตะทีมชาติเบลเยียมวัย 24 ปี ก็ไม่ปิดกั้นโอกาสในการย้ายทีมแม้ปัจจุบันยังแฮปปี้สุดๆกับต้นสังกัดก็ตาม
สำหรับผมตอนนี้ผมรู้สึกดีมากๆกับเชลซีผมพูดอยู่เสมอว่าผมแค่ต้องการอยู่ที่นี่กินอาหารอยู่ที่นี่ก๋วยเตี๋ยวหลังสแตมฟอร์ดบริดจ์นี่ผมบอกเลยนะอร่อยมากผมพยายามคว้าแชมป์ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แต่หลังจากนั้นเนี่ยค่อยมาว่ากันใหม่ในวงการฟุตบอลเนี่ยคุณไม่มีทางล่วงรู้อนาคตไม่มีใครทายได้วันนี้มึงบอกไม่ย้ายพรุ่งนี้มึงก็ย้ายวันนี้มึงบอกไม่ย้ายวันนั้นมึงก็ย้ายได้แต่มันเป็นเรื่องจริงนะถ้าผมมีโอกาสได้ย้ายกลับไปเล่นที่ฝรั่งเศสอีกครั้งมันจะต้องเป็นลิวบางทีผมอาจจะได้กลับไปที่นั่นอีกครั้งก็ได้เรื่องอนาคตใครมันจะบอกได้อะจริงไหมอะ
ทั้งนี้ครับเอเดนอาซาเหลือสัญญากับเชลซีเนี่ยไปถึงปี 2020 เลยนะครับแฟนๆเชลซีคิดว่าอาซาเนี่ยพูดอย่างนี้แล้วเนี่ยจะย้ายหรือเปล่าครับแสดงความเห็นกันได้เต็มที่เลยครับ ขอบสนามเพจฟุตบอลวาไรตี้สร้างสรรค์ข้อมูลมันๆแนวใหม่ให้ท่านฟังโดยไม่ต้องเหนื่อยอ่านแม้แต่นิดเดียว สามารถให้กำลังใจแอดมินง่ายๆด้วยการกดไลค์คลิปนี้และแฟนเพจขอบสนามหรือกดแชร์ถ้าท่านถูกใจเอามากๆขอบคุณมากครับ